สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางเลขไหลวันนี้นะครับเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ เลขไหนจะมานะครับเลขที่ท่านผู้ชมคิดไว้นะครับมันจะตรงกับรางวัลที่ออกหรือเปล่านะครับ หลายท่านก็รอเลขไหลวันนี้อยู่นะครับเลขไหลวันนี้ก็ตัวเลขอย่างที่เห็นเลยนะครับไหลหนึ่ง ไหลสี่นะครับหนึ่งกับสี่ เป็นตัวเลขที่คาดว่าจะมาวันนี้ทั้งวันนะครับไม่ใช่แต่อาจจะรัฐบาลไทยอย่างเดียวนะครับอาจจะแนวทางอื่นด้วยนะครับอาจจะเป็นแนวทางธกสนะครับหรือฮานงฮานอยอะไรประมาณนั้นนะครับทั้งวันจะมีแต่เลขหนึ่งเลขสี่นะครับ เลขวินนะครับ มีหนึ่ง สอง สี่ แปด สี่ตัวนี้ถ้ามาจับเป็นชุดสองตัวจะได้หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สอง สี่ สอง แปด สี่ แปด ถ้าจับเป็นชุดสามตัวจะได้หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สี่ แปด สอง สี่ แปดนะครับ ถ้ามาวิเคราะห์ตามตัวเลข ในเลขไหลนะครับ ถ้าไปเทียบกันกับ ชุดสรุปที่ผมลงให้ มันก็จะมีตัวเลขที่เหมือนกันอยู่คือมีเลขสี่นะครับมีเลขสี่ตรงกัน นะครับในชุดสองตัวบนแต่ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวเลขที่จะมาวันนี้หรือเปล่านะครับมันอาจจะมาหรืออาจจะไม่มาก็ได้นะครับ แค่เอามาเทียบให้ดูนะครับ ในนี้ก็จะมีหนึ่ง สี่นะครับที่ตรงกันเนาะแต่อาจจะไม่มีศูนย์ สี่นะครับ ศูนย์ สี่เป็นเลขที่เด่นนะครับผมบอกเลยศูนย์ สี่เป็นเลขที่เด่น ถ้าศูนย์ไม่มานะครับ มันก็อาจจะเป็น เจ็ดหรือแปดหรือเก้า ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับนี่หมายถึงว่าถ้าตัวที่ผมเน้นไว้ในสี่ชุดนี้ไม่มานะครับมันอาจจะออกแถวหน้านี้นะครับคือเจ็ด สาม เจ็ด สี่ แปด สาม แปด สี่ เก้า สาม เก้า สี่ ก็ไม่แน่นะครับก็ไม่แน่นะนะครับคือเจ็ด แปด เก้าเนี่ยมันมันเด่นอยู่นะครับมันเด่นในชุด สามตัวบนอยู่นะครับแต่ผมไปเลือกศูนย์กับหนึ่งเป็นตัวเด่นแทนนะครับ ห้าชุดนี้ห้าชุดนี้ก็ติดเอาไว้นะครับผม แถวบนแถวล่างนี่นะครับ ก็อย่างที่บอกถ้าศูนย์กับศูนย์กับหนึ่งไม่มาเจ็ด แปด เก้ามันจะมาแทนนะครับ ส่วนเลขท้ายสองตัวล่างนะครับให้เด่นเจ็ดกับแปดนะครับ คือมันเด่นเจ็ด แปด เก้านะครับสองตัวล่างนี่นะครับ เจ็ดกับแปดนะครับ สองตัวนี้เป็นตัวเด่นนะครับระหว่างเจ็ดกับแปดเนี่ยผมว่ามันน่าจะมาหนึ่งตัวนะครับ แต่ถ้าถามผมเทน้ำหนักไปตัวไหน <laughs> ผมเทน้ำหนักไปตัว ตัวเลข เลขเลขแปดมากกว่าเลขเจ็ดนะครับ แต่มีสองตัวก็ติดไว้ทั้งสองตัวดีที่สุดนะบางครั้งเลือกแปดไปออกเจ็ดเลือกเจ็ดออกแปดก็อาจจะเป็นไปได้นะครับในนี้จะมีเลขแปดนะครับไม่มีเลขเจ็ด ชุดสองแปด เป็นชุดเด่น ที่ผมวางไว้ในชุดสองตัวล่าง ชุดเดียวนะครับ แล้วมันก็จะมาตรงกันกับตัวเดียวบนล่างนะครับตัวเดียวบนล่างสูตรใหม่ นี่มันได้เลขแปด แปดมัน เข้างวดก่อนเข้าล่างนะครับงวดนี้ไม่แน่มันอาจจะเข้าล่างอีกงวดหนึ่ง นะครับอันนี้คือตัวเดียวบนล่างสูตรใหม่นะครับสูตรเก่านี้ได้เลขหนึ่งนะครับ ในนี้ก็มีหนึ่งแปดเหมือนกันนะ <laughs> ในนี้ก็มีหนึ่งแปดเหมือนกันนะครับ ถ้าแปดมานะครับ วันนี้มันวันพระนะครับ วันพระนะครับน่าจะมีแปดนะครับผม น่าจะมีแปดนะครับ วันนี้วันพระสิบห้าค่ำ นะครับวันนี้วันพระสิบห้าค่ำมันมันน่าจะมีเลขแปดนะครับถ้าแปดมาผมว่ามันน่าจะอยู่ใน ในชุดเลขท้ายสองตัวล่างนะครับ มันน่าจะอยู่ในชุดเลขท้ายสองตัวล่าง ไม่แปดหนึ่ง แปดสองหรืออาจจะแปดสามเพราะว่าในชุดสองตัวล่างมีแค่ สามชุดเท่านั้นนะแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามหรือใครชอบแปดศูนย์ก็ไม่ว่ากันนะครับ เลขแปดถ้าดูตามโครงสร้าง ที่มันออก สถิตินะครับเข้าบนมาสองงวด กระโดดมาเข้าล่างงวดที่ผ่านมาหนึ่งหนึ่ง งวดนี้ได้เลขแปด แปดมันอาจจะอยู่ที่เลขท้ายสองตัวล่างก็ได้นะครับนี่แปดนะครับ แปดล่างนี่ แต่ไม่รู้จะเป็นแปดอะไรนะครับ ถ้ามานะครับผมเออถ้าแปดมาล่างก็ไม่รู้จะเป็นแปดอะไร ถ้าเป็นเลขไหลก็จะมีแปดอยู่หนึ่งแปด สองแปด สี่แปดนะครับถ้าแปดมาข้างล่างนะครับ พอในชุด ในชุดเดียวสองตัวล่างโค้งสุดท้าย สองตัวล่างชุดเดียวนะผมฟันไว้ที่แปดสองนะครับ แปดสองนะครับแต้มมันแต้มศูนย์นะครับผมบอกเลยแต้มสองตัวล่างเนี่ยมันชนเลขศูนย์เยอะมากนะครับ นะครับ เดี๋ยวสูตรผมจะลงให้ดูครับ แต้มรวมสอง ตัวล่างนะครับ มันชนที่แต้มศูนย์นะครับเยอะนะครับชนที่แต้มศูนย์เยอะ สูตรเดี๋ยวทำข้อมูลเสร็จผมจะลงให้นะครับคือหมายถึงว่าถ้าเขียน ข้อมูลเสร็จสมุดเสร็จเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับมันชนที่แต้มศูนย์นะครับแต้มศูนย์ก็คือแปดสองนั่นเองนะครับ แต่มันก็อาจจะตรงกับเลขดังนะ <laughs> มันอาจจะตรงกับเลขดัง ขอให้มีแปดก็แล้วกันเนาะในเลขท้ายสองตัวล่าง สองตัวล่างวันนี้นะผมลุ้นเชียร์แปดนะครับเชียร์แปด ส่วนเลขท้ายสามตัวนะครับ อ่าผมก็ชอบ เก้าศูนย์สี่นะครับเก้าศูนย์สี่ อ่าศูนย์สี่หรือศูนย์สามเนี่ยศูนย์ผมว่ามันมันน่าจะมานะครับ ถ้าศูนย์ไม่ไม่ก็หนึ่งนี่แหละมันอยู่ในสี่ชุดนี้นะไม่รู้จะเลือกถูกหรือเปล่า ดังนั้นท่านผู้ชม ก็ต้องติดเอาไว้ทั้งสี่ชุดนะครับผม ถ้าไปเลือกตัวใดตัวหนึ่งเกิดเลือกไม่ถูก ก็อาจจะเสียดายอีกนะครับเกิดไปเลือกศูนย์เอาเฉพาะศูนย์สี่ ศูนย์สาม หนึ่งสามกับหนึ่งสี่ไม่เอาไม่ใช่ว่าวันนี้ไปออกหนึ่งสาม หนึ่งสี่เดี๋ยวท่านผู้ชมก็เสียดายอีกนะครับ เพราะเลขไหลวันนี้มันมีหนึ่งกับสี่นะครับเลขไหลวันนี้มันมีหนึ่งกับสี่นะครับไม่รู้มันจะมาครบทั้งสองตัว หรือมันอาจจะมาเพียงแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ไม่มีใครรู้นะครับผม มันจะออกอะไรนี่ยากมากที่ใครจะรู้ได้นะครับ ก็ต้อง วิเคราะห์ตามสูตรที่ตัวเองมีเท่านั้นนะครับ สวยนะครับหรือแม้แต่ สามตัวบนแปดชุดตรงๆที่ผมลงให้นะครับตัวเลขสวยมากนะครับ สามตัวบนแปดชุดตรง เลขเบิ้ล นะครับ นี่สามตัวบนแปดชุดตรงๆแปดชุดนี้ผมบอกเลยเลยว่าสวยมากนะครับตั้งแต่ เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์เจ็ด เก้าสี่สี่นะครับและเก้าสี่สี่ก็สวยนะครับเก้าสี่เจ็ดก็สวยเหมือนกันนะสามศูนย์สี่ สามศูนย์เจ็ด สามสี่สี่ สามสี่เจ็ด แปดชุดนี้สวยทุกชุดนะครับผมบอกได้เลยว่าสวยทุกชุดนะครับ ต้องติดเอาไว้เลยนะครับ ภาวนาให้มันมาชุดใดชุดหนึ่งในแปดชุดนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้โชคดีนะครับผมก็พยายามลุ้นอยากให้ท่านผู้ชมถูกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะจะเป็นจริงอย่างที่คิดไหมนะครับ งวดนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมซื้อเลขไหนไว้ ก็ขอให้ตรงกับรางวัลที่ออกในวันนี้นะครับ ช่วงเย็นเราถึงจะ มาดูกันว่าสูตรไหนมันจะเข้านะครับ ตัวรูดวันนี้ก็อย่างที่บอกรูดสาม สี่นะครับนี่สามกับสี่ มัน มาแน่นอนนะครับอยู่ที่สิบ สิบหรือหน่วย มันจะอยู่หลักสิบหลักหน่วยเท่านั้นนะครับสามกับสี่ บนล่างนะครับมันบนล่างเลยนะสามกับสี่เนี่ยอยู่ที่ใครชอบเลขไหนนะครับจะเป็นสามหรือจะเป็นสี่ที่จะมาวันนี้นะครับก็ต้องดู ส่วนใบดำนั้นมันไปฟันหนึ่งนะใบดำนี้ก็เข้าบ้างหลุดบ้างเหมือนกันนะครับ ผมก็พยายามเชียร์นะวันนี้เลขสี่เลขกำลังวันวันพุธด้วยนะครับ บางท่านก็อาจจะว่าติดเลขดับนะครับ แต่ไม่รู้กองสลากเขาจะดับเหมือนเราหรือเปล่า <laughs> นะครับกองสลากเขาจะดับเหมือนเราหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะดังนั้นท่านผู้ชมก็ตัดสินใจเองนะครับว่าชอบเลขไหนนะครับชอบเลขไหนจะเอาเลขที่ผมสรุปไว้หรือจะเชื่อ เลขที่ตัวเองคิดไว้ก็ไม่ว่ากันสุดท้ายก็ต้องไปรอดู ใน ช่วงเย็น นะครับตอนที่สลากออกเราถึงจะรู้ว่าเลขใครจะเข้านะครับตรงนี้ลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เอาส่วนที่เหลือสูตรอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยลงให้อีกทีนะครับ ยังมีเวลา ทันอยู่นะครับก่อนเที่ยงก็อาจจะลงได้อีกหลายสูตรอยู่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแนวทาง ก็มีเพียงแค่นี้นะครับเลขไหล มันก็มีแค่สองตัวนี้เท่านั้นนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ